นะครับผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์ครับก็วันนี้ จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับทุเรียนนะครับวันนี้ก็ การที่เราปลูกทุเรียนบ้านนะครับ แล้วก็เสียบยอดนะครับแล้วก็ไว้กิ่งทุเรียนบ้านเนี่ยนะกิ่งทุเรียนบ้าน2กิ่ง แล้วก็เสียบยอดตรงนี้นะครับ เวลาเสียบติดแล้วนะครับบางท่านก็ตัดต้นนี้ทิ้งนะครับ ตัดทิ้งพอติดปั๊บตัดต้นทิ้ง สูตรนี้นะครับไม่ต้องตัดต้นทิ้งนะครับ ตัดท่ออาหารนะครับตัดท่ออาหารตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นไม้ค้ำไม้ดามขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ตอนนี้สบายแล้วครับไม่ต้องใช้ไม้ค้ำเห็นไหมครับมันจะค้ำมันช่วยตัวเอง จะช่วยต้นทุเรียนตัวเองนะครับ นะเอาดูกันนะ อันนี้ ผูกขึ้นไปเรื่อยเลยเราไม่ต้องหาไม้มาค้ำไม้มาดามนะครับนี่คือสูตร นี้ทำมานานแล้วครับ20 กว่าปีแล้วครับ จากที่ผมไปทุกสวนพอตัด นะครับ เสียบติดก็ตัดแค่นี้ตัดแค่นี้ พอเวลาทุเรียนแตกยอดเนี่ยต้นมันจะอ่อนต้นมันจะคูต้องหาไม้มาค้ำไม้มาดาม แต่ถ้าสูตรนี้สูตรผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์นะครับชัดเจนนะครับ ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เริ่มกลมกลืนออกมาตอนนี้ก็เริ่มตายนะ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับไว้กิ่งทุเรียนบ้าน เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันบ้างนะครับ ครับอันนี้หลังจากที่เราเสียบติดแล้วนะครับเราเสียบติดแล้วนะครับเห็นนะ อันนี้ไม่ตายแล้วอันนี้เรา เสียบติด อันนี้เราก็ตัดท่ออาหารตั้งแต่เริ่มแรกนะครับตัดท่ออาหารตรงนี้นะครับ นะครับตัดท่ออาหาร แล้วก็ตัดท่ออาหารนี้ครับตัดออกนี่แล้วขูดนิดๆนะเพื่อไม่ให้เนื้อเยื่อเนี่ยมันเดินประสานกันได้นะฮะขูด ครับ นะครับ ตัดเสร็จนะครับขูดตรงนี้นะครับ ต้นนี้ก็จะตายโดยอัตโนมัตินะฮะอีกไม่นานไม่เกินปีนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็เอาเชือกมาผูกตรงนี้นะครับผูก เหมือนเดิมนะครับเป็นไม้ผูกขึ้นไปขึ้นไปนะ เดี๋ยวเราก็ตัดยอดบ้างนิดหน่อยนะฮะ นี่คือขั้นตอนนะครับตั้งแต่แรกเลยนะครับขั้นตั้งแต่เราเสียบติดนะครับจนถึงว่าเราไว้ต้นนะครับ เดี๋ยวเชือกผูกขึ้นไปผูกขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็มีกิ่งบ้าน2กิ่งนะครับอันนี้2ขา นะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นบ้างอีกสักต้นนะ อยากที่น้องๆก็อยากจะดูขั้นตอนนะ ตั้งแต่ทาบ เสียบแล้วก็ตัด ไอ้นี่ฮะตัดท่ออาหารผูกเชือกนะฮะ เดี๋ยว ครับ หลังจากนั้นก็เอาเชือกนี้ถุงพลาสติกนี้ครับผูกมาไปเรื่อยนะผูกขึ้นไปขึ้นไปพอเวลาต้นเริ่มใหญ่ๆทองพุ่มมากเราใช้เชือกฟางหรือเชือกที่แข็งแรงกว่านี้อันนี้เราแค่พยุงไว้ก่อนนะฮะ กับที่เราเสียบติดแล้วครับ ต้นนี้ก็ประมาณ1 นิ้วนะครับประมาณ1 นิ้วนะ ใหญ่ ก็ทาบติดแล้วนะครับ อันนี้ต้นยังไม่ตายนะ ครับติดตรงนี้ตัดท่ออาหารตรงนี้เห็นไหม ขึ้นมาอย่างสวยนะครับเห็นไหม นมมันจะเหลืองโดยธรรมชาติมาอัตโนมัตินะครับ จะเหลืองตายไปเอง เนี่ยถ้าเล็กกว่านี้ครับต้นนี้จะตายก่อนต้นนี้จะตายก่อน แต่ว่าต้นตั้งประมาณ1 นิ้วขนาดนี้ครับ ไม่ตายครับตอนนี้แทนที่เลย นะ นี่ก็ยังสดอยู่ ยังสดอยู่ครับอีกไม่นาน พอใบนี้เหลืองหลุดร่วงอันนี้ก็ตาย นี่มาแทนที่ครับผมสาระดีๆจากสวนผู้ใหญ่ดำศักดิ์ลำลองศักดิ์นะครับทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok นะครับ สาระดีๆครับผม ต้นนี้ครับนะ นี่ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันนะ เสียบติดตรงนี้นะครับเสียบติดตรงนี้อันนี้ผุตายแล้วครับมอดมากินแล้วนะ นี่ขี้มด พอเสียบตรงนี้ตาย อาหารมันมากมันแตกแขนงตรงนี้ขึ้นมาอีกทีผมก็ เอาไว้ทาบไปข้างบนเลยนะครับทาบไปข้างบน ไอ้ต้นนี้ก็เป็นไม้ค้ำไม้ดามต่อนะครับนะตัดท่ออาหาร นู่นครับท่านดูนะ ครับ นะครับ ไอ้ต้นนี้ ผมก็ทาบติดแล้วนะทาบติดแล้วเห็นไหม มีแขนงขึ้นมานิดทาบติดเรียบร้อยนะ อย่างต้นนี้นะครับอย่างต้นนี้ ตอนนี้ตายแล้วนะครับหลุดไปแล้วเหมือนกันนะครับแต่มีแขนงขึ้นเหมือนกันผมก็เอามาทาบตรงนี้เลย ติดเรียบร้อยเหมือนกันนะ จากต้นนี้ที่ ต้นตาย และต้นผุแล้วมันก็ดิดออกไปโดยอัตโนมัติ แต่มันมีอาหารไม่เยอะครับแต่แขนงขึ้นมาใหม่ ทาบนี้อีกทีนึงติดเรียบร้อยแล้วนี่ทาบติดแล้วนะครับนี่คือข้อดีนะครับแต่ว่าย้ำนะครับว่าอย่าให้ต้นเล็กนะครับอย่าให้ต้นเล็ก อย่างน้อยต้นสัก1 นิ้วนี่ขนาดนี้ต้นนี้ก็1 นิ้วอันนี้นี่ประมาณนิ้ว2นะ อย่าต้นเล็กๆเท่านิ้วก้อยอย่างนี้นะมันติดแล้วมันตายง่ายนะแต่ต้องให้ใหญ่นิดนึงนะไว้สักปีกว่าๆอย่างนี้มาเสียบนะครับ อย่าให้ต้นเล็กนะครับ ครับ นี่ก็ทุเรียนบ้านนะครับ อันนี้กิ่งทุเรียนบ้าน2 กิ่งนะครับ2 กิ่ง เนี่ย อันนี้ก็ เสียบตรงนี้นะครับเสียบนี้ติดแล้วเห็นไหม ติดแล้วตัดท่ออาหาร ใช้เชือกผูก ยาวขึ้นไปด้วยนะครับมันก็จะแตกทรงพุ่มสวยโดยอัตโนมัตินะครับ นี่คือการประหยัดไม้ค้ำนะครับเอาต้นนี้ครับลำต้นนะ ลำต้นนี้ครับ เป็นที่พึ่งของตัวเองนะครับ ตนเป็นที่พึ่งของตน เห็นครับ นี่คือข้อดีนะ ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำไม้ดามนะ ใช้ต้นนะครับแต่ว่าต้องอย่างน้อย ต้นสัก1 นิ้วนะครับ จะต้นเท่านิ้วก้อยนิ้วโป้งอย่างเงี้ย มันโดนอาหารแรงมันตายเร็วแต่ว่าต้นทักเป็นนิ้วเลยครับนะจะไม่ตายอันนี้ผมว่าประมาณนิ้วครึ่งครับฮะ นี่คือข้อดีครับ ไม่ต้องหาไม้ค้ำไม้มาดามนะครับ กิ่งทุเรียนบ้านก็ยังมี2 กิ่ง กิ่งนี้กิ่งนี้ทุเรียนบ้าน หมอนทองก็เสียบติดแล้ว อันนี้ผุแล้วนะครับเห็นไหม ผุมาแล้วเนี่ย ผุ นี่คือสูตรภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ไม่ต้องตัดนะครับไม่ต้องตัด จะผูกไล่ขึ้นไปจนตัวต้นนี้ใหญ่ๆในตอนนี้มันจะดีดออกโดยอัตโนมัติแล้วก็เข้ามาแทนที่นะ ครับสาระดีๆครับ ต้นนี้ก็ประมาณขนาด4 นิ้วนะครับนะครับ มันติดนะครับ ขอให้ต้นสมบูรณ์นะ ขอให้ต้นสมบูรณ์นะครับ ติดอย่างนั้นนะครับ กระท่ออาหารนี่ก็เดี๋ยวอีกไม่นานครับอันนี้ก็เริ่มตายแล้ว กำเกินเข้ามาแทนที่ ครับมาดูนะครับอันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับนี่เสียบติดแล้วนะครับ เสียบติดแล้วก็ตัดต้นเลยเห็นไหม ตัดต้นเลย ไม้ไผ่ ค้ำมาดามเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งนะ สวนอยู่ ไม่ไกลกันจากสวนผมนะครับ เห็นไหม นี่เสียบติดแล้วนะครับเสียบติดแล้วแค่นี้ นี่ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ นะครับ ครับสรุปนะครับว่า อยู่ที่ท่านมีความพึงพอใจว่าจะตัดต้นหรือว่าจะ ไม่ตัดเหมือนของผมนะครับใช้ไม้ ต้นเป็นไม้ค้ำไม้ดำแต่นี่ถ้าตัดต้นต้องทำแบบนี้ครับหาไม้ไผ่มา เอาไม้ไผ่มาค้ำอย่างนี้นะครับ ในกรณีที่เราตัดต้นเสียบติดแล้วนะครับ ครับผม สาระดีๆสวนผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์ครับ